เฮ็ดปากปูเนาะ
ทำปากจู๋ใส่กัน
อืมทำปากจูใส่กัน
<laughs>
โอ้โหจูปูบ่สู้แล้วสิจูคักมัน
โอ้
เอาเฮ็ดนี้เอาโอ้แพ้แล้วสู้บ่ได้แล้ว
ปู่แพ้แล้วเนี่ย หมอน
เอาเฮ็ดไหม โอ้
โอ
สู้บ่ได้สู้บ่ได้
้ ปู่ยอมแพ้
สู้หน่อยก็นี่บ่ได้แล้วปู
<laughs>
เฮ็ดเก่งแท้วะ
ปากหมูหน่อยเต
อืม อืม เบบี้กันเนอร์ เบบี้กันเนอร์
ปรึกษาอาเตต้ายังจะซื้อตัวนักเตะอะ
ชื่อเลยอาร์เตต้าดูฟอร์มตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วเตะเก่งเหลือเกิน อืม เตะเก่งเหลือเกินอาร์เตต้ามาดูแล้ว
โอ้
อืม
โอเคอาเตต้าดูแล้วเนาะ
อืม
ตกลงซื้อตัวคนนี้นะ
เข้าเลยอาร์เซนอลนะ
เจแปนปวรรุต ค่าตัวเท่าไหร่
ค่าตัวเท่าไหร่ดีนะ เอาเอาเซ็นฟรีก่อนเนาะเซ็นฟรีก่อน
กี่ปอนด์ เซ็นฟรี <laughs> ตัวฟรีก่อน
เซ็นฟรีก่อน
เซ็นฟรีก่อน
เซ็นฟรีก่อนเนาะไปด้วยใจเนาะ
<laughs> ไปใช่
ไปด้วยใจชอบเนาะ
มีด้วยเหรอเตะด้วยใจ โอ้ย
เอา เตะให้ปู่
<laughs> โอ
ปู่ชอบอาร์เซนอล้เราจะเตะให้ปู
ปู่ชอบ ปู่ชอบ
่
อืม อยู่ดีเถอะวะ
แต่อยู่สโมสรอาร์เซนอลเห็นไหมเนี่ยเพราะว่าพูดถึงอาร์เซนอลนี่เงียบเลย
อืม